ที่การทำยาฆ่าแมลงชนิดดูดซึมแบบอินทรีย์ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะเอาสมุนไพรต่างๆเนี่ยเอาไปใส่หม้อต้มนะครับ อย่างพลูกินหมากสิบใบแล้วก็ฉีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็ใส่หม้อต้มพลูคาวแล้วก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็จะมีฝักคูณฝักคูณให้ทุบก่อนทุบให้เปลือกแตกเผื่อเวลาต้มน้ำจะซึมเข้าได้ง่ายนะครับ พริกไทยเนี่ยเราจะตำก่อนใช้วิธีการตำไม่ต้องละเอียดมากนะครับตำแค่พอแตกก็พอ จากนั้นก็ตามด้วยพริกขี้หนูแห้งนะครับ ครับเมื่อเราตำพริกกับพริกไทยเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเทใส่หม้อเพื่อที่จะนำไปต้มนะครับหลังจากที่เราใส่พืชสมุนไพรเรียบร้อยนะครับเราก็จะเติมน้ำเข้าไปหนึ่งลิตรน้ำหนึ่งลิตรเติมน้ำมันมะพร้าวประมาณสามสิบซีซีนะครับซึ่งตัวน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะสามารถที่จะดูดซึมผ่านผิวหนังผ่านผนังเซลล์ได้เร็วมากนี้เราก็จะนำไปต้มนะครับตัวนี้เราจะนำไปต้มให้เดือดประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีการต้มนะครับเป็นการสกัดเอาคุณสมบัติของสมุนไพรต่างๆออกมาได้ง่ายที่สุดและก็ประหยัดที่สุดเมื่อเราต้มน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จะเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปในปริมาณตามที่กำหนดนะครับก็คือสองขีดหรือสองร้อยกรัมตัวน้ำตาลทรายแดงเนี่ยจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยไม่ให้เกิดการเน่าการบูดเติมเสร็จแล้วก็ใช้ไม้คนนิดนึงเพื่อที่จะให้น้ำตาลละลายได้ดีขึ้นจากนั้นเราก็รอให้เดือดอีกนิดนึงเราค่อยยกลงหลังจากที่เย็นแล้วเราก็จะกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำเก็บเอาไว้ใช้งานหลังจากเรากรองเอาส่วนที่เป็นน้ำมาแล้วเนี่ยตัวน้ำเนี่ยจะมีสีน้ำตาลเข้มออกไปถึงดำซึ่งอัตราส่วนในการใช้งานก็คือยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับตัวนี้จะมีความเข้มข้นค่อนข้างที่จะมากเราจะใช้ประมาณสองช้อนนะครับ